สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มาติดตามกับสิฮูว่า รถคันนี้ผมซื้อมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ยังป้ายแดงอยู่นะครับและที่สำคัญคือไม่ค่อยได้ขี่เลยแล้วก็เลยว่าเอ๊ะเราไปงานคอนเสิร์ต อย่างรถมันเก่าพี่น้องก็เลยว่างั้นแม่เอาไปขี่ดีไหม ขี่ได้ป่ะนี่
ได้อยู่แม่ก็เคยขับรถมาจากเมืองนอกอยู่แม่
เออ มีแบบขี่บอ
นี่
ก็เลยว่างั้นก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อใหม่ขออนุญาตยกรถคันนี้ให้แม่เลยแต่ว่า ว่าต้องให้ว่าต้องให้ขี่รถแม่คนเราคนเรามีแม่มีแม่คนเดียวบนโลกใบนี้ อยากให้แม่แบบว่า แบบโอ้ดีใจหลาย อยากให้แม่แบบว่าเขียวดีๆ ซาบซึ้งเขียวดีๆแล้วก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตเวลาไปข้างนอกจะได้สมหน้าสมตาแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไป ดีใจพี่น้องเพราะว่าบ่คิดว่าเราสิแบบว่า มาอยู่น้ำลูกได้เนาะพี่น้องเนาะเคยแบบทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่า ครั้งหนึ่งเราอยากมอบของขวัญที่จะให้แม่อะไรอย่างเงี้ย